สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวเด้อจ้า
มื้อนี้น้องเฟซจะพามากินตำบักหุ่งแบบอันนี้จานของแม่แบบบ่เผ็ดเด้อจ้า นี่จานน้องเฟซแบบเผ็ดมาก
ของแม่แบบเผ็ด <laughs> โอ้ย ยังว่าของอันน่ะเพิ่น
ของแม่แบบบ่เผ็ดของเฟซแบบเผ็ดเด้อจ้าว่าซั่น
<laughs> แม่กินแบบบ่เผ็ด ลูกกินแบบเผ็ด โอ้
มันแม่อันแม่กินบ่เผ็ด
ยายไม่กินข้าว
ปิ้งปลาบูแล้วจ้า ปิ้งปลาบู
ยายกินอิ่มแล้ว ยายไม่กินเลยวันนี้ว่าซั่น
ปิ้งหมูก็ว่าซั่นจ้ะมาเด้อก่อน
ปิ้งหมู
มาเด้อผู้ใดจะกินนำน้องเฟซเด้อค่ะ ของแซ่บอีสานนะคะ วันนี้
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
มาแข่งแดด
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
แดดได้หยังเข้าไปแม่
ซิมแล้วว่าจานเผ็ดนะ
เฮ้อว่า
จานเผ็ดเป็นยังไง ซิมหรือยังอันนี้
รู้ซึมเราเส้นเดียวกินน้ำ
เอาเขียนสอบเป็นเลือดหน่อย
ส้มตำกับย่างปลาบู่เด้อจ้าแซ่บแซ่บ
แซ่บเนื้อหลาย
คือจังเฟซนี่แหละเฟซเก่าเออหน้าอกก็ของแบบจนมีแผลพุ่นนั่นล่ะมันคันหลายเนาะ
แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
แล้วซูมหลาย
ปลาปลาปลา
บ่ได้ขายดอกอันมาพุ่นก๋วยเตี๋ยวกันพุ่นตอนบ่ายไปพุ่นค่อยได้ขาย
กินปลากินเนื้
มันคนบ่
ค่อยหลาย
คนหิวข้าวแล้วคน
อย่างหมูย่างปลา
คนบ่หิวข้าวคนก็บ่ซื้อมึงเอาอีหยังมาบัดนี้ใส่ลูกบอลมึงเด้ลูกบอลน้อยเด้
ลูกบอลเยอะเยอะเยอะของคุณ
กายว่าย้อนเขารู้ตอนตกห้องมันอีกคันแล้วกูตัวหันเจ็บขึ้นให้เมื่อเช้านี้กูอยากเห็นว่าไม่คัดตู้กูแต่มันเอา
โอ้ยเนาะแมงมันจัก
บ่เห็น
กินเถอะ
เนี่ยเก็บมาให้หยังสั่นบาด
ของกินยืนกินจ้า ไม่ใช่นั่งนะจ๊ะ ให้ยืนค่ะ
อะไรแมงวันนี่
ไปลงไปเก็บมากันดอกนี้นะหรือบอกไปล้างน้ำไม่มาอะไรกินก็ตำบักหุ่ง
แต่ว่านี่มันเป็น
กินเอาตำบักหุ่งกินกับตำบักหุ่งนะแซ่บ
แม่นอยู่
ดอกอันนี้นะ
มันสิปล่อยเอาหยำกับอะ
ยายมาออกกล่องน้ำเนี่ยแม่
เว้าทำแม่
<laughs> ยายมาออกกล้องน้ำละแม่ว่าซั่น
คนกินแก
ยายแล้วสิปีนบักสีดา
บักสีดาน้อยนี่เหลืององตรง
จักหน่อยแล้วก็ปีนเอาบักสีดาตอน
ว่าไม่นี่
โตแห้งบ่แข็งแรงยืนปีนจ้ะ
เขียวไม่อันนี้ขอขอยันไม่ย้ายขอบักสีดา
อ้ำโอ้แซ่บแซ่บแซ่บอะไรแมงวันเนี่ย
มาทางนี้บ่มีแล้วเหรอ แล้วเราเป็นร่วนๆ จังได๋บ่
ตอนถ่ายรูปทำไมแม่มาซูมอ่ะ มาซูม อร่อยมาก
แมงวันไล่แน่ แมงวันคือหลายแท้มื้อนี้ จัก ถืกกินย่างปลาบ่
มันถืกกินปลา เอา ขอปอนมันมาปอน
ทำไม
หน้าตาส้มตำนะคะ ส้มตำ
อย่ามา แซ่บๆ ตอมเด้อ แล้วกินขึ้นแบบ
อันนี้ของน้องเฟสนะจ้า ไม่เผ็ด ใส่พริก 2 เม็ด
ของแม่น้องเฟส 5 เม็ดเด้อจ้ะ อร่อย อยากกินเด่น ต้องกินเล่นดีกว่า อร่อยมาก อร่อย อร่อย
ข้าวค่ะ ข้าว
เดี๋ยวจะไม่บอกกินน่ะ
แม่ฮู้บ่ ทำไมทุกคนอีสานบ่ใส่ช้อนเพราะหยัง มันบ่ถืกก็ดี ต้องใส่มือมันค่อยถืก เพราะหยัง มันค่อยแซ่บ คันใส่ช้อนกับส้อมไม่แซ่บค่ะ
กินปลา กินปลา
ลูกสิลองกิน
กินปลาจะได้ฉลาด ฉลาด
มากินปลา นั่น ปลาดุก แม่ตอนลูกปิ้งลูกแอบกินปลาแม่นำ
<laughs>
เฮ้ย อร่อย อร่อย
มันมีใหม่อยู่ดิ
อร่อยมาก
ข้าวค่ะ ข้าว
ปลากับตำ
ทางนี้ยอด
มะละกอนะคะ
ข้าวค่ะ ข้าว
ทางนั้นยอดแจมีแต่หมอ จะเก็บ
ปลาค่อใหญ่มากหมดแล้ว
ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้วก็สิไว้ขึ้นมาโหเกลือจ้ะ
ไว้ โอ้
ลงทางนั้นแล้ว
ตกปองค่ะ ตกปอง
ตกเลย ตกกระเป๋าที่ตก โอ้ย หน่วยหนึ่งมันไปเลย
นั่นน่ะ
แล้วมันน้อย
เบิ่งกลาง
กลางเด้อ
เอามาแม่ ลงเอามาแม่ เอาสิลง ลงเยอะเอามาสิแม่
ลงปองแล้ว
เออ หันหลังมา มาเยอะอันนี้กัน
ว่าชื่ออะไร
ไปเลย ไปไปไป
คิวยาน
สิปอกสู้กินไว้
ไอ้คิวยานบอกแล้ว ไอ้คิวมากินติ ว้าว
สิล้าง
เดี๋ยวจิ้มกับ
ปอกสู้กินไว้ เอามา
ปลาเหี่ยบ่
ยายก็ไปเอาเอง
แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บหลาย
หาก็บ่ได้บักอันนี้
ใส่บักเหี่ยว ใส่บักเหี่ยว ต้องใส่คมหางมือ
โอ้ แซ่บหลาย
เค็ม
อย่ามาหด จะได้มาบอลกินเลย
อร่อย
กินมาตกไปดิ